วันนี้มาเกี่ยวข้าวนาที่คลองม่วง รถสับโพธิ์ทองเกี่ยว ตอนนี้กำลังเกี่ยวรอบคะนาอยู่ รอบคะนาแล้วก็จะเกี่ยว ลมมาสองสามมื้อนึกว่าเขาล้มหมดละเขาเหลืองพับพึง กำลังสวยเลย กำลังสวย รถเกี่ยว รีวิวรถเกี่ยวเขา อย่าเขียวไปหน่อยเนาะ ตรงนี้
เอาไปตากกินใช่ไหม
ไม่ เขาจะไปขายบ้างไปยังไง ผม
ตากกินอย่างเงี้ยกำลังดีเป็นตัว
แล้วแต่ ถ้าตากินขนาดเนี้ยไม่รู้เขาจะไปขายหรือไปนั่นเขาก็ไม่รู้ผมแล้วแต่เถอะ
เอ้ยเกี่ยวมาแล้วก็ไม่เกี่ยวแล้วนะดูนะ
มันกับพับพึงอ่ะข้าวพับพึงแต่มันมีความชื้นหน่อยอะผม ดีวันนี้เห็นฝนมาลมมานึกว่ามันล้มหมดแล้ว
เนี่ยไม่ล้มหรอกเนี่ย
ผมนึกว่าโอ้มันช้าน้ำฝนที่มัน นั่นนะมันก็ล้มนะ เดี๋ยวปีหน้าปีเดี๋ยวไฟนี่จะเอาคะนาออกละ
โอ้เนี่ย
เอาคะนาออก
แล้วเจ้านี้มันไม่ทำมันไม่ทำต่อไปเลยนะเขาทำเลยเนี่ย
ไม่รู้เขาทำแต่ก่อนมันก็ทำหมดละนานี่ทำหมดไปนู่นไปนู่นทำเกี้ยงไงนี่ก็ทำทีนี้ก็แบ่งแบ่งแบ่งกันแล้วผมก็เลยขี้เกียจ ทำ นี่ก็พอดีนั่นเขาทำ ข้าวปทุมก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยรวงมันเอาได้เหมือนกันนะเนี่ยผมว่า ข้าวมัน3 เดือนฝ่าเนี่ยมันดีฝ่าข้าว3 เดือนข้าว100 วันอีก แต่ก่อนใส่ชัยนาทนี่เกี่ยวงี้ไหล รุดๆเลย เดี๋ยวรีวิวรถเกี่ยวข้าว ประมาณนี้รถเกี่ยวข้าว ตะวันอยากตกตะวันสวยมาก เกี่ยวข้าว ล้างอยู่ตั้ง 2-3 ปี ไม่ได้ทำนาน แต่มาทำแล้วเลยไม่มาทำขี้เกียจเลยทำอยู่ที่บ้านใส่ข้าวมะลิไว้กินหน่อยนึง แค่นั้นแหละ เราเพิ่งมาทำไฟนี้แหละ มันไม่ค่อยพอปุ๋ยดีถ้าใส่ปุ๋ยอีกสักหน่อยๆอ่ะ
ใส่ปุ๋ยบ้างเปล่า
จะดี ใส่ ก็ใส่ มัน ระยะห่างกันมั้ง โอ้ยดูรถกระเดียวข้าว ข้าวก็ไหลดีเหมือนกัน ปิดคลิปไว้แค่นี้ก็แล้วกัน ดี โอ้เขาไหลดีกันไว้เขานี่ เขาไหลดี จะหมดแสงตะเวนแล้ว เขาอะไรจะได้อุ้มหนึ่งถ้าได้อุ้มหนึ่งก็ได้200 ถัง ถ้าบ่ได้อุ้ม ขอปิดคลิปแค่นี้ก่อน